สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบโครงการดีๆนะคะ เป็นคอนโดโครงการ The Crest Park Residence นะคะ 5 แยกลาดพร้าว ถนนพหลโยธิน โครงการนี้นะคะก็จะมีทั้งหมด 36 ชั้น ใน 1 โครงการจะมี 418 ยูนิต ชั้นละ 16 ยูนิตนะคะ ค่อนข้างจะมีความเป็นส่วนตัวสูงนะคะ ในโครงการนี้จะมีอยู่ 2 แบบนะคะ ก็คือ 1 bedroom กับ 2 bedroom นะคะ 1 bedroom นะคะ ก็จะมีขนาดอยู่ที่ 31 ตารางเมตร 35 ตารางเมตร 41 ตารางเมตร สตาร์ทราคาที่เริ่มต้นอยู่ที่ 6,890,000 บาทนะคะ ส่วน 2 bedroom นะคะ จะเป็นเนื้อที่อยู่ที่ 82 ตารางเมตรนะคะ สตาร์ทราคาอยู่ที่ 15,420,000 บาทนะคะ ระบบความปลอดภัยจะผ่านทางแอปพลิเคชัน มีระบบจองห้องประชุมใหญ่ 1 ห้อง มีระบบจองห้องอาหารนะคะ คลับเฮ้าส์จะอยู่ที่ชั้น 36 นะคะ เล้าส์ kitchen จะอยู่ที่ชั้นที่ 26 จะมีห้องแต่งตัวทำผมแล้วก็ห้อง รับรองนะคะ จะอยู่ที่ชั้น 2 ชั้น 1 จะเป็นล็อบบี้ ชั้น 2 จะเป็นห้องประชุมนะคะ ในแต่ละห้องจะมีความสูงของห้องจะอยู่ที่ 2 เมตรนะคะ ที่จอดรถนะคะ ก็จะ fix อยู่ที่ 1 คันต่อ 1 ห้อง ห้องประชุมเล็กก็จะมีทั้งหมด 4 ห้อง เล้าส์ 1 ห้องขนาดกว้างขวาง สระว่ายน้ำนะคะ ก็จะเป็นในระบบเกลือนะคะ ภายในโครงการจะมีห้องยิมที่ค่อนข้างกว้างขวาง แล้วก็จะมีห้องนันทนาการที่ตกแต่งสไตล์โรงแรมนะคะ หรูหรา มีความเป็นส่วนตัวสูงนะคะ เดินทางสะดวกมากนะคะ แล้วก็ตรงนี้ก็จะมีใกล้อยู่ที่เซ็นทรัลลาดพร้าว 1 กิโล สวนจตุจักร 3.6 กิโล แล้วก็อยู่เนี่ยมอ 360 เมตรนะคะ เหมาะอาศัยแล้วก็เหมาะ ทำธุรกิจนะคะ ค่าส่วนกลางจะอยู่ที่ 80 บาทต่อตารางเมตรนะคะ ตรงนี้จะมีรปภ.นะคะ ดูแลตลอด 24 ชั่วโมงนะคะ วัสดุของโครงการนี้ใช้วัสดุเกรด A เลยทีเดียวนะคะ ก็ จะทำให้เรารู้สึกว่าโครงการนี้ค่อนข้างจะ ปลอดภัยแล้วก็หรูหราเลยทีเดียวนะคะ ไว้เดี๋ยวคราวหน้านะคะ ก็จะ กลับมารีวิวนะคะ คอนโดดีๆ แล้วก็โครงการบ้านหรูนะคะ ที่นี่เลยนะคะ บ้านรวยดีมีสุขค่ะ ขอบคุณมากค่ะ วันนี้สวัสดีค่ะ